สวัสดีครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้กับไร่สมใจนะครับซึ่งก็ วันนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัดพัทลุงนะครับนี่ก็คือ อ่าบ้านเกิดเลยนะครับแล้วก็เป็นบ้าน เกิดบ้านแม่ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มาจากหาดใหญ่ได้สองวันก็เข้ามาทำสวน ทำไร่ที่นี่สองวันนะครับ ครับวันนี้นะครับเพื่อนๆครับก็ จะให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ มาดูอ้อย นะครับ วันนี้ที่ผมจะให้ดูก็คือ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ ซึ่งก็ ผมก็ทำการ ทดลองปลูก ปลูก เพื่อที่จะทดลอง นะครับทดลองอะไรเอ่ย ก็คือผมปลูกไว้ตอนนี้นะครับอายุปีกว่าแล้วนะครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ ก็คืออายุ ประมาณ เกือบเกือบสองปีแล้วล่ะครับ ทำไมผมถึงได้ ไว้จนอายุอ้อยเกือบสองปี ก็คือผมต้องการที่จะทดสอบว่า อ้อยสายพันธุ์นี้ ถ้าเราไว้นานๆ เขาจะออกดอกหรือเปล่า นะครับก็เลยทดลองดู ตามที่ผมทดสอบมาก็คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่ผมสังเกตดูกันทุกครั้งทุกปีเนี่ย ก็คือเขาจะออกดอกช่วงปลายพฤศจิกา จนถึงอาจจะไปหมดเอาช่วงต้นมกรา นะครับนี่คือช่วงเวลาที่ว่า อ้อยออกดอก นะครับ ถามว่าคือเรื่องอ้อยออกดอกจะมีผลอะไรไหม นะครับคือถ้าเขาเริ่มออกดอกนะครับออกใหม่ๆเราก็สามารถตัดคั้นตัดอะไรทำอะไรได้ นะครับ ถ้ายอดเกสรเขายังไม่ร่วงเนี่ยเราก็สามารถตัดไปคั้นน้ำอะไรได้ แต่ถ้าสมมติว่าเขาออกดอกแล้วเกสรเขาร่วง นะครับเกสรร่วง หมด ทีนี้ตามมาก็เขาก็จะไส้เขาก็จะเริ่มกลวง นะครับพอเกสรอ่าร่วงหมดเนี่ยไส้เขาก็จะเริ่มกลวงเริ่มกลวงจากตั้งแต่ปลายนะครับปลาย ปลายยอดมาคือส่วนที่ออกดอกแล้วก็จะเริ่มกลวงลงต่ำไปเรื่อยๆจนถึงโคนนะครับถ้าเขากลวงหมดแล้วเนี่ยเราก็จะคั้นน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้ที่ผมปลูกอ้อยพันธุ์นี้ไว้คืออ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับตอนนี้อายุปีกว่าก็คือเกือบสองปีแล้ว ผมไว้ไว้เพื่อ ไว้ให้มันยาวเพื่อต้องการให้ผ่านเดือนพฤศจิกาเรียกว่าเดือนธันวาดูว่ามันจะออกดอกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เลย อ่าเป็นเดือน เดือนพฤษภาแล้วปรากฏว่ามันก็ผ่านช่วงที่มันออกดอกมาแล้วก็เลยคิดว่า ยังไงตอนนี้ก็ไม่ออกแน่นอนแล้วล่ะครับเพราะว่าผ่านพฤศจิกาผ่านธันวามาแล้ว ก็จะทำการตัดออกครับตัดพาไปคั้นน้ำครับวันนี้ นะหลังจากที่ว่าพิสูจน์แล้ว ไม่ออกดอกแล้วก็ เดี๋ยวตัดหมดทั้งกอพาไปคั้นน้ำนะครับติดตามมานะครับนี่คือ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับเดี๋ยว อ่าดู นะครับ ดูความสูง นี่ไม่รู้จะสูงกี่เมตรนะครับผมก็คำนวณไม่ถูก อ่าตัวผมนะครับนี่ก็คือผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเพื่อนๆดูนะครับ อ่าเพื่อนๆดูว่า อ่าเนี่ยผมไม่เจ็ดสิบ สังเกตดูไปที่ต้นโน้นปลายโน้นยอดยอดยอดของต้นโน้นนะครับว่าจะสูงประมาณเท่าไหร่ น่าจะ อ่าไม่เจ็ดสิบสองเมตรตีว่าถ้าสองเมตรขนาดนี้ ก็ประมาณสามเมตรกว่าสี่เมตรนะครับก็ประมาณ น่าจะประมาณนั้นได้นะครับ ก็ ถือว่าลำ ก็ ก็ใหญ่พอประมาณนะครับใหญ่พอประมาณแล้วก็ ก็ยาวยาวก็ ก็พอประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย อ่าตัดไปคั้นดูนะครับว่า อ้อย อายุปีกว่านะครับเกือบสองปีว่า จะรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าคั้นน้ำหนีบน้ำตอนไหนเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์อายุเกือบเกือบสองปีเนี่ยสีน้ำรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวคั้นน้ำให้ดูพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ